เจาะข่าวเด็ดโดยน้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ประเด็นเด็ด7สีในวันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 กับดิฉันบัวบูชาปุณณันท์ค่ะ ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะยังคงตามกันต่อกับคดีฆ่าหนุ่มโรงงานแล้วก็มัดมือมัดเท้าแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ที่เลียบทางมอเตอร์เวย์ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะความคืบหน้าของคดีนะคะตอนนี้ค่ะตำรวจนะคะมีการปล่อยตัวชั่วคราวในแท็บซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊งอุ้มฆ่าใหม่เนี่ยแหละค่ะซึ่งตอนนี้ถูกจับอยู่เนี่ยนะคะด้วยหลักทรัพย์ประกันตัวชั่วคราว 800,000 บาทในขณะที่นิวแฟนสาวตอนนี้หาหลักทรัพย์มาประกันตัวไม่ทันก็นอนคุกไปเรียบร้อยวันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเกาะติดเรื่องนี้กันติดตามกับคุณรัตนกรโต๊ะหมัดในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่
พาน้องไปหาหมอค่ะ
น้องไปหาหมอ ขอนะคะขอนะคะ
คุณผู้ชมครับสุดท้ายนะครับแท็บก็ปิดปากเงียบไม่ยอมพูดกับสื่อมวลชนแม้แต่คำเดียวครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางญาติเนี่ยบอกว่าจะให้แท็บเนี่ยให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเพราะว่าเชื่อว่าหลานของเขาเนี่ยนะครับบริสุทธิ์และก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการอุ้มใหม่ครับ ปิดปากเงียบไม่ยอมให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนขึ้นกระบะซิ่งออกไปทันทีจากที่ก่อนหน้าญาติยืนยันจะให้ข้อมูลกับสื่อทันทีที่ได้รับอิสรภาพเพราะมั่นใจในตัวหลานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการอุ้มฆ่า แต่หลานถูกหลอกจนตกกระไดพลอยโจรไปเท่านั้น
ถ้าถามความมั่นใจลุงก็ต้องมั่นใจเพราะว่า ก็ลุงก็เห็นอยู่อย่างนั้นนะ มั่นใจอยู่แต่นี้จะ เหตุการณ์จะเป็นยังไงข้างหน้าเราก็ยังไม่รู้อ่ะมันตอนนี้
คิดว่าหลานโดนช่างกิจหลอกไหม
ไอ้หลอกนะตอนนั้นถ้าจะหลอกแน่ๆอาจจะชวนไปธุระหน่อยหรือไปหน่อยเพราะมัน คือมันใช้งานกันอยู่ประจำอ่ะเรียกไปเนี่ยไปหน่อยนะ ก็จะเรียกกันอยู่แต่ตอนหลังๆที่ว่าตั้งแต่หลาน ทำงานอบต.แล้วเนี่ย ก็จะติดต่อกันห่างเข้าห่างเข้าห่าง
หลังเกิดเรื่องครอบครัวและญาติของ4ผู้ต้องหาโยนความผิดทุกอย่างไปให้ช่างกิจบอกทุกคนไม่รู้เรื่องประเด็นเด็ด7สีลงพื้นที่ไปคุยกับน้องชายช่างกิจเปิดใจปฏิเสธไม่ได้ว่าพี่ชายคือคนผิดครอบครัวยอมรับสิ่งนี้แต่เชื่อมีเหตุจูงใจหรือมีอะไรในกอไผ่ที่ทำให้พี่ชายลงมือยอมแม้กระทั่งทำลายชีวิตของครอบครัวชีวิตของตนเองหรือแม้กระทั่งชีวิตของหนุ่มโรงงาน
ต้นเหตุแล้วกัน ไม่ได้บอกว่าคืออะไรเขาไม่ได้ผู้บงการนะไม่เกี่ยวนะคือต้นเหตุ ในที่นี้คือถ้าเขาไม่มาหลอกพี่ผมอะ จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ไม่หลอกว่า มีแฟนอยู่แล้วหรือไม่มีแฟนหรือโสดอะไรเงี้ยถ้าบอกว่าไม่โสดนะแล้วก็มีแฟนอยู่แล้วผมเชื่อว่าพี่ชายผม ไม่จีบคนที่มีแฟนหรอก นั่นแหละ ผมคิดว่าอย่างนี้ เขาอาจจะคือสาเหตุหรือต้นเหตุ ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่เขาไม่อาจจะไม่ใช่ผู้ร่วมผู้สั่งการหรืออาจจะยังไงผมไม่รู้ แต่เขาคือสาเหตุและนั่นแหละสาเหตุที่ให้พี่ชายผมทำแบบนี้
ส่วนสาวพรที่หลายคนมองว่าเป็นต้นตอของเรื่อง หลบไปพักใจต่างจังหวัดพยายามขอให้เพื่อนร่วมงานเป็นพยานว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการอุ้มฆ่าสามีแต่ไม่ขอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกแล้วเพราะพูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อ
หนูพูดอะไรไปคือทุกคนหาว่าหนูแก้ตัวหนูไม่รู้ว่าตอนนี้หนูแบบนักข่าวทุกคนโจมตีหนูหมดเลยอะบิดเบือนไปเรื่องความจริงไปเยอะมากเลยอะ แต่คือหนูบอกกับตำรวจไว้หมดแล้วให้การทุกสิ่งทุกอย่างที่ตำรวจอยากรู้พรบอกตำรวจหมดเรียบร้อยทุกคนก็ให้กำลังใจหนูหมดแหละสุดท้ายก็ไปขยี้ข่าวจนหนูเสียหายเละเทะกันมากมายเลยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีเลยไปเรื่องชู้สาวหมดเลย หนูไม่ได้อยากออกมาเป็นแบบนี้เลยนะพี่แค่นี้หนูก็เสียใจพอแล้วว่าหนูช้ำไม่รู้จะช้ำยังไงแล้วว่าพี่
ด้านนนท์เพื่อนร่วมงานสาวพรที่ขอให้เป็นพยานเปิดใจกับประเด็นเด็ด7สีเขาไม่เชื่อว่าสาวพรไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง 100% แต่จะขอให้การกับตำรวจตามข้อเท็จจริงพร้อมแนบหลักฐานที่สำคัญให้กับพนักงานสอบสวนซึ่งนนท์แอบเผยว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่อาจสาวหรือจับเท็จคำให้การของบางคนในคดีนี้และมีโอกาสนำไปสู่การออกหมายจับเพิ่มหรือแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มกับบุคคลบางรายส่วนจะเป็นใครนั้นต้องรอติดตามสอนชัยปุยงามถ่ายภาพรัตนกรโตมัดประเด็นเด็ด7สีรายงาน
เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆนะคะต้องติดตามกันต่อยาวๆค่ะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดสงขลานะคะตำรวจค่ะบุกเข้าไปจับผับดังเพื่อชีวิตที่หาดใหญ่นะคะตอนที่เข้าไปเนี่ยนะคะยังพบว่ามีนักเที่ยวทั้งชายหญิงเนี่ยเที่ยวเต้นดื่มกันอย่างไม่ยั้งเลยนะคะคุณผู้ชมโดนไป2ข้อหาหลักๆค่ะก็คือเรื่องของการขายสุราเกินเวลาที่กำหนดรวมไปถึงไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานบริการด้วยนะคะตำรวจกองปราบร่วมกับตำรวจสภ.หาดใหญ่เข้าไปตรวจสอบสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านเขต 8 ถนนราชอุทิศเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะที่นี่เนี่ยเปิดเป็นผับแนวเพื่อชีวิตชื่อดังในเมืองหาดใหญ่เลยนะคะตำรวจได้รับการร้องเรียนมาค่ะว่าที่นี่จำหน่ายสุรานอกเวลาที่กำหนดและเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบภายในร้านเนี่ยยังเต็มไปด้วยนักเที่ยวทั้งชายหญิงนั่งดื่มกินกันเต็มร้านโดยทางร้านค่ะยังคงจำหน่ายสุราให้แก่ผู้ใช้บริการอยู่แม้จะเกินเวลาที่กำหนดแล้วก็ตามทางด้านนายประยงแก้วดีอายุ 61 ปีได้แสดงตัวเป็นผู้ดูแลร้านเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจสอบใบอนุญาตเปิดสถานบริการปรากฏว่าไม่สามารถนำมาแสดงให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้โดยบอกว่าอยู่ระหว่างยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตและจำหน่ายสุรานอกเวลาที่กำหนดพร้อมกับนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่เพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะต้องบอกว่ากรมป่าไม้ไม่ได้มาเล่นๆจับจริงค่ะยึดพื้นที่ท่าเรือเดินทางไปพังงาที่บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติถมทะเลเพื่อนำไปสร้างถนนซะงั้นติดตามครู่เดียวค่ะ
นี่คือละครเวทีระดับตำนานแห่งบรอดเวย์และเวสต์เอนด์ เปิดแสดงต่อเนื่องมาแล้ว 13 ปี และนี่คือครั้งแรกในประเทศไทย Matilda the Musical โปรดักชันเต็มรูปแบบจากประเทศอังกฤษ 21 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคมนี้ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ สนับสนุนโดย
วันลุมพินีศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ศึกนี้เดิมพันด้วยเส้นทางสู่ระดับโลก อวตารดับเครื่องชน มาฟุตตุปิเยฟ นักสู้จอมเก๋าจากอุซเบกิสถานแรมโบ้เล็กทวงศักดิ์ศรีนักชกไทยแลกอาวุธโซเนอร์เซนโกลเด้นบอยจากตุรกีใครจะได้รับโบนัสใครจะได้รับสัญญาจาก ONE Championship ติดตามได้ใน ONE ลุมพินีศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 20:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง 7 HD กด 35
คุยข่าวทุกประเด็น เข้มข้นทุกเนื้อหา ไขข้อข้องใจด้านกฎหมาย
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาว่ากันแบบนี้
ล้วงลึกทุกปมข่าว
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียหายไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาท
คุยข่าวครบจบทุกประเด็นในข่าวเย็นประเด็นร้อน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16 นาฬิกา
สนับสนุนโดยอัลลอดิกชนิดเม็ดตัวยาลอราทาดีนภูมิแพ้ดูแลด้วยอัลลอดิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่ากรมป่าไม้เอาจริงแล้วนะคะหลังจากปล่อยมานานกว่า3ปีค่ะมีการยึดพื้นที่บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเพื่อนำไปสร้างถนนท่าเทียบแพขนานยนต์แล้วก็ถมทะเลความยาวเกือบ200เมตรด้วยกันนะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ท่าเทียบแพขนานยนต์กระบี่เกาะยาวใหญ่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่หลังได้รับการร้องเรียนมาค่ะว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าอ่าวนางหนองทะเลโดยก่อสร้างอาคารรวม4หลังสร้างถนนลาดยางโดยอบต.หนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่สร้างท่าเทียบแพขนานยนต์ปรับพื้นที่ถมทะเลความยาวเลียบชายหาดประมาณ200เมตรกว้าง20เมตรมานานกว่า3ปีโดยอ้างนะคะบอกว่าดำเนินการโดยวิสาหกิจชุมชนแล้วก็มีการเรียกเก็บเงินจากพ่อค้าแม่ค้าที่มาตั้งจุดรับซื้อแมงกระพรุนเก็บเงินรถที่ผ่านไปใช้บริการแพขนานยนต์ที่จะเดินทางไปยังเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงาโดยขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องไหวตัวทันหลบหนีออกจากพื้นที่ไปก่อนค่ะ เรื่องนี้นะคะทางด้านนายสมชายนุชนานนเทพผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่เปิดเผยว่ามีการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีมานานแล้วโดยอ้างค่ะว่าดำเนินการโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจากนั้นเปลี่ยนเป็นเอกชนเข้ามาดำเนินการแทนและมีการนำงบประมาณของรัฐเนี่ยไปพัฒนาพื้นที่โดยไม่รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดอาคารสิ่งปลูกสร้างพร้อมกับมีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก่อนที่จะปิดพื้นที่ดังกล่าวต่อไปนะคะ กลับมาร้อนแรงอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมสำหรับนโยบายกัญชาเสรีของบ้านเราเนี่ยนะคะหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีการเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกกฎหมายในการควบคุมช่อดอกของกัญชาให้เป็นยาเสพติดค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าหากกฎหมายนี้มีผลขึ้นมาเมื่อไหร่เกษตรกรต่างๆผู้ที่ปลูกกัญชาในบ้านเราจะได้รับผลกระทบอย่างไรการปลูกกัญชาในบ้านเรานั้นจะไปต่อหรือพอแค่นี้ไปติดตามคำตอบกันจากคุณไพศาลรัตนบันเทิงค่ะ
ผมต้องไปดูรายละเอียดว่าท่านรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยเสนอมา ให้ควบคุมช่อดอกอย่างไร ให้กลับไปเป็นยาเสพติดไหม หรือว่า ไม่เป็นยาเสพติดแต่ต้องมีมาตรการที่จะ ควบคุมดูแลอย่างเข้มงวดอย่างเงี้ยนะครับ ที่เหมือนกฎหมายที่เรายกร่างมา
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุยังไม่เห็นเอกสารใดๆจากกระทรวงยุติธรรมที่เสนอให้ออกประกาศช่อดอกกัญชาเป็นยาเสพติด ซึ่งเรื่องนี้พร้อมพูดคุยและชี้แจงให้เห็นข้อดีของช่อดอกและสารสกัดของกัญชาว่ามีประโยชน์ทางการแพทย์ พร้อมยืนยันตนเองไม่สามารถออกประกาศดังกล่าวได้แต่ต้องผ่านคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.เท่านั้น และนี่เป็นหนึ่งในเสียงสะท้อนของวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดนนทบุรีที่อยากวิงวอนให้รัฐบาลชัดเจนกับนโยบายกัญชาหลังก่อนหน้านี้ทั้งชาวบ้านและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจากทั่วประเทศเดินหน้าปลูกกัญชงกัญชาเสรีมีความหวังสร้างอาชีพและรายได้ให้กับครอบครัวส่งขายเชิงพาณิชย์และทางการแพทย์ ลงทุนไปนับ10 ล้านบาทขยายฟาร์มปลูกกัญชาจนได้มาตรฐานจนได้รับ GACP แห่งที่ 18 ของโลกและหนึ่งเดียวในเอเชียจนมีชาวต่างชาติหลากหลายประเทศเข้ามาศึกษาดูงานซึ่งหากจะให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดสิ่งที่ลงทุนลงแรงของชาวบ้านเท่ากับเป็นศูนย์
ตอนนี้ นโยบายจากรัฐบาลชุดเก่าเนี่ยทำให้วิสาหกิจชุมชนต่างๆภาคเอกชนต่างๆเนี่ยเสียหายเจ๊งกันไปเยอะมากแล้วครับจน เราไม่รู้ว่ากัญชาตอนนี้จะปลดล็อกกัญชาเนี่ยกัญชาจะเป็นทางการแพทย์จะเป็นสันทนาการจะเป็น นันทนาการหรือจะเป็นผู้เสพเนี่ย ต้องรีบออกกฎหมายมาให้ชัดเจนนะครับถ้ากฎหมายยังไม่ออกมาเนี่ย ทุกอย่างมันเหมือนกับลอยตัวใครอยากทำอะไรก็ทำใครอยากทำอะไรก็ทำปัญหาต่างๆก็จะเกิดขึ้น
ไม่เพียงธุรกิจภาพใหญ่แต่ยังมีการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็กแม่บ้านผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีมาช่วยกันผลิตสมุนไพรพื้นบ้านสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ
เสริมเลยค่ะ สมุนไพรเป็นรายได้เสริม แล้วก็งานของอาจารย์ธวัฒน์นี่ก็เยอะแยะมากมายที่ให้กลุ่มเราทำค่ะ ก็มีรายได้เสริมเยอะขึ้นค่ะ ใช่ ก็เดือนหนึ่งถ้านวดเนี่ยเดือนหนึ่งตก 2-3 หมื่นค่ะอันนี้ส่วนสมุนไพรนี่เสริมก็อีกเกือบหมื่น ค่ะก็รายได้ดีถ้าทำสมุนไพรพวกนี้มีอายุก็ทำได้ค่ะก็นั่งทำกันไปคุยกันไปแล้วเอาข้าวมากินด้วยกันคุยกันไปแล้วก็ไม่เหงาด้วยสูงอายุเราไม่เหงามีความสุขค่ะ
แต่การเสนอควบคุมช่อดอกกัญชาให้เป็นยาเสพติดไม่น้อยที่ประชาชนเห็นด้วยโดยเฉพาะผู้ปกครองของเยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีที่ต้องตกอยู่ในวังวนลูกหลานมั่วสุมสูบกัญชาแบบโจ๋งครึ่มตามสถานที่ต่างๆซึ่งหลังจากนี้ต้องติดตามกันต่อว่าการเสนอเรื่องครั้งนี้ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกฎหมายจะออกมาในรูปแบบใด ประกอบบริพันธ์ถ่ายภาพไพศาลรัตนบันเทิงประเด็นเด็ด7สี รายงาน
ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะเทศกาลตรุษจีนก็ต้องไปดูบรรยากาศที่ประเทศจีนกันหน่อยค่ะประชาชนชาวจีนตอนนี้ก็ทยอยเดินทางกลับบ้านกันนะคะแต่ว่าดันเกิดปัญหาขึ้นที่สถานีรถไฟปักกิ่งเกิดอะไรติดตามครู่เดียวค่ะ
นี่คือละครเวทีระดับตำนานแห่งบรอดเวย์และเวสต์เอนด์ เปิดแสดงต่อเนื่องมาแล้ว 13 ปี และนี่คือครั้งแรกในประเทศไทย Matilda the Musical โปรดักชั่นเต็มรูปแบบจากประเทศอังกฤษ 21 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคมนี้ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ สนับสนุนโดย
วันลุมพินีศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ศึกนี้เดิมพันด้วยเส้นทางสู่ระดับโลก อวตารดับเครื่องชน มาฟุตตุปิเยฟ นักสู้จอมเก๋าจากอุซเบกิสถานแรมโบ้เล็กทวงศักดิ์ศรีนักชกไทยแลกอาวุธโซเนอร์เซนโกลเด้นบอยจากตุรกี ใครจะได้รับโบนัส ใครจะได้รับสัญญาจากวันแชมเปี้ยนชิพติดตามได้ในวันลุมพินีศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 20:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง 7 HD กด 35
คุยข่าวทุกประเด็น เข้มข้นทุกเนื้อหา ไขข้อข้องใจด้านกฎหมาย
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาว่ากันแบบนี้
ล้วงลึกทุกปมข่าว
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียหายไม่ต่ำกว่า 15 ล้านบาท
คุยข่าวครบจบทุกประเด็น ในข่าวเย็นประเด็นร้อน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16 นาฬิกา
ถกไม่เถียง Weekend พบกับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถกตรงจุดทุกประเด็น เริ่ม 6 มกราคมนี้ 17:30 น.ถกกันด้วยข้อมูล ไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ ถกไม่เถียง Weekend
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแส
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนนะคะก็ต้องพาไปดูบรรยากาศที่ประเทศจีนกันหน่อยค่ะเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะเวลาปีใหม่เนี่ยนะคะเขาก็ทยอยเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนากันเนี่ยนะคะแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันดันเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟปักกิ่งค่ะเนื่องจากว่ามีประชาชนจำนวนมากทยอยไปใช้บริการพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนี่แหละค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะชาวจีนนับล้านคนแห่มาใช้บริการสถานีรถไฟในกรุงปักกิ่งของจีนเพื่อเดินทางกลับบ้านหรือว่าท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลตรุษจีนซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นี้โดยหนึ่งในผู้โดยสารอายุ 27 ปีเปิดเผยค่ะว่าเขาต้องการเดินทางกลับบ้านที่มณฑลเหอหนานแต่ว่ามีคนมาใช้บริการรถไฟกันเป็นจำนวนมากทำให้เขาต้องรอนานกว่าเดิมอีกทั้งยังบอกด้วยนะคะว่าเขาต้องใช้เวลาบนรถไฟเพื่อเดินทางกลับบ้านมากกว่า 20 ชั่วโมงจากกรุงปักกิ่งแม้ว่าจีนจะเป็นประเทศหนึ่งที่มีระบบเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดก็ตามขณะที่สำนักข่าวซินหัวของจีนรายงานค่ะว่ามีประชาชนมากกว่า 9,000 ล้านคนทั่วประเทศเดินทางกลับบ้านในช่วงตรุษจีนปีนี้ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดเป็นประวัติการณ์โดยพบว่ามีผู้ใช้บริการรถไฟมากถึง 480 ล้านเที่ยวซึ่งทำให้การเดินทางด้วยรถไฟกลายเป็นเส้นทางคมนาคมหลักของประชาชนทั่วประเทศในปีนี้ซึ่งพบว่ามีผู้ใช้บริการรถไฟเพิ่มขึ้น 3% จากปีที่แล้วและเพิ่มขึ้น 17% นับตั้งแต่ก่อนการเกิดการระบาดของโควิด -19 ขณะที่คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวประมาณ 80% ในปีนี้ด้วยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำค่ะที่ชนะการเลือกตั้งไปอย่างท่วมท้นได้เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนที่ 18 เรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีการจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 โดยมีวาระสำคัญคือการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่แทนพลตำรวจโทสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมคนปัจจุบันที่หมดวาระลงโดยผลการลงคะแนนจากสโมสรสมาชิกทั้งหมด 73 สมาคมปรากฏว่ามาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำอดีตประธานสโมสรการท่าเรือ FC และอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งทีมชายและทีมหญิงได้รับคะแนนเสียงจากสโมสรสมาชิกอย่างท่วมท้น 68 คะแนนเอาชนะผู้สมัครคนอื่นๆอย่างขาดลอยทำให้มาดามแป้งกลายเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยนับตั้งแต่การก่อตั้งสมาคมมา 108 ปีแล้วก็ยังเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของชาติสมาชิกในทวีปเอเชียด้วยนะคะ สำหรับมาดามแป้งค่ะจะดำรงตำแหน่ง 4 ปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2567 ไปจนถึงปี 2571 โดยกระบวนการหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวต้องรอทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าตรวจสอบก่อนที่จะส่งเรื่องให้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการต่อไปค่ะ หมดเวลาของประเด็นเด็ด7สีในค่ำคืนนี้แล้วนะคะบูบูชาและทีมงานขอสวัสดีปีใหม่จีนให้กับคุณผู้ชมค่ะซินเจียอยู่อีซินีหัวใช้พบกันสัปดาห์หน้าเลยสวัสดีค่ะ